หลังจากที่เรามาเดินเซ็นทรัลลาดพร้าวเนาะ
อ่า
ขาออกเราจะต้องไปจ่ายเงินก่อนที่จะออกอันนี้เป็นระบบการจอดรถแบบใหม่ ไปดูวิธีการจ่ายดิไปจ่ายตรงไหนคะ
ข้างหน้า
เคยทำหรือเปล่า
ไม่เคย
ไม่เคยเอาลองดูซิจะไปทำตรงไหน วิธีการ อันนี้เราก็ต้องออก เข้าคิวจ่ายเงินตรงนี้เลย มา
ดู
สแกน
ขั้นตอน
ขั้นตอน
สแกนบัตรตรวจสอบ สแกนตรงไหนเอ่ยนี่เหรอคะ
สแกนบัตร สแกนตรงนี้
นี่เหรอ
สแกนยัง
ยังไม่ตีเลย
หันหน้าเข้าหาอยู่ไหน
ไหนอะหันอย่างไงงี้เหรอ
ดูดิดูเขาบอกสิเห็นไหมคว่ำหน้าลง ประมาณ1 นิ้ว คว่ำหน้าลงไงเนี่ย อะไรวะ
ให้สแกนอะ
ก็คว่ำหน้าลงแล้วนี่ไงล่ะ
ยังไง
ห่างจากจุดสแกนประมาณ1 นิ้ว ไหนวะ
ไหนวะ ต้องให้เขาทำก่อนหรือเปล่า
ทำไม่ได้วะ
ให้เขาทำก่อนให้เขาทำก่อนคุณลุงคุณนี่ให้พี่
ทำไหมครับ
ไหนอะ
เขาบอกให้คว่ำเห็นไหมล่ะเราก็คว่ำอยู่เนี่ย
อันนี้ เอา มันสแกนตรงไหนอะ
อะไร
ไม่รู้อะเดี๋ยวสแกนใหม่ ได้ไหม
นึกว่าจะมาสแกนจากตู้อ่ะเอาโทรศัพท์สแกน
อ้าวแต่เขามีตรงนี้ไว้ทำไมอะมีเลย
ก็นั่นน่ะ หรือว่ามันจ่ายจากตรงนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้อันนี้
ใช่เมื่อกี้เขายังจ่ายตรงนี้ได้เลยเมื่อกี้ก็ยัง
หนูสแกนก่อนสแกนก่อนใช้โทรศัพท์สแกนเลย มีเครื่องสแกนแต่ไม่รู้สแกนยังไง
เดี๋ยวสิ แป๊บนึงดิ
ลองดิ ดูสิ ว่ามันต้องใช้เครื่องไหมเห็นไหม ไม่ต้องใช้เครื่องเลย
20 บาทค่าบริการที่ต้องชำระเงิน
ชำระเงินเลยเห็นไหมครับใช้โทรศัพท์สแกนเลยโอเค ชำระเงิน แล้วก็เลือก KBank ก็ได้
ไม่เอา True Money
True Money ก็ได้เราเลือกเป็น True Money นะ แล้วก็ชำระเงิน เห็นไหมครับมันไม่ต้องใช้เครื่องเลยแล้วมีเครื่องไว้ทำไม
เดี๋ยวใช้ Face ID ก่อนแป๊บนึง
ไหนใช้ Face ID แล้วมีเครื่องไว้ทำไมครับสแกนก็ไม่ได้ โอเคไหมชำระเงิน20 บาท ชำระเงิน <laughs> กลับสู่ร้านค้าโอเคจบจบ
เราไปเสร็จ
เรียบร้อย
เราไปเสร็จเหรอ เออชำระที่จอดเราหรือเรา
มันเป็นใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์มันไม่จำเป็นต้องมาสแกนตรงนี้เลย
อ๋อเหรอแล้วตรงนี้เขารับใบเสร็จคือยังไงอ่ะอันนี้มัน
เราสแกนก็ไม่ได้ แปลว่ามันจ่ายจากตรงนี้ไง ถ้าจ่ายจากตรงนี้ก็รับไปตรงนี้ไงแต่ทีนี้เราใช้โทรศัพท์จ่ายใช่ไหม
ก็อยากจะจ่ายตรงเนี้ย <laughs> เอาไง
แต่มันไม่ต้องแล้วไงเลยขั้นตอนแล้วจริงๆจ่ายจากโทรศัพท์ได้เลยนะ โอเคแค่นี้เนาะเรียบร้อย
แคปหน้าจอไว้ก่อนนะ
โอ้ไม่ต้องใช้เลยนะ
เออจ่ายจากแอปก็ได้
แล้วก็จ่ายจากแอปเลยเนาะไม่ต้องใช้เครื่องเลย
โอ้
สะดวกกว่าเยอะแยะแค่นี้ครับ
ให้เราไป แต่ตอนนี้อยากลองสแกนมา
ขอบคุณที่ใช้บริการ
ไม่ทันละ
สแกนแล้วใช่ไหมคะ
นี่ก็คือพอหลังจากที่เราสแกนผ่านแอปมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องมาสแกนตอนออกอีกทีนึง ที่ตู้ตรงทางออกมันจะมีป้อมยามเนาะเป็นไม้กั้น เอาตรงนี้ไปจ่ออีกทีนึงว่า เพื่อเป็นการยืนยันว่า เราได้ชำระค่าจอดรถเรียบร้อยแล้ว ไม้กั้นก็จะเปิด แล้วก็เราก็จะออกจากห้างได้เซ็นทรัลลาดพร้าวครับขอจบการรีวิว การใช้ การชำระค่าจอดรถด้วย QR code นะครับ ผ่านเครื่องผ่านการสแกนผ่านแอป แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ